สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้เป็นวันแม่ด้วยนะคะ 12 สิงหาคมนะ ขอบคุณทุกท่านที่ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันหยุด ทุกท่านยังคงจัดเวลาเข้ามาเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในช่วงของ BNI Business Booster Series เนาะนะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเชิญจากเราได้เชิญค่ะขอโทษ <laughs> เราได้เชิญแขกคนพิเศษนะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะ ตอนเดือนมิถุนายนนะคะ เรามีการจัดงาน Gold Club and Master Connector Forum 2024 ซึ่งเราได้เชิญสุดยอดผู้ให้นะคะ ที่เป็น Gold Club Member นะท่านที่สปอนเซอร์เพื่อนสมาชิกเข้ามาสูงสุดในประเทศทั้งหมด 9 ท่านได้มาแบ่งปันแง่คิดแรงบันดาลใจ แล้วก็หลายท่านบอกว่าเวลาไม่พอเลยจริงๆ ที่จะให้แต่ละท่านได้แบ่งปันแง่คิด แล้วก็ mindset ที่ยอดเยี่ยมค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตอนนะคะที่เราได้เชิญนะคะ Super Master Connector Super Gold Club Member นะคะ พี่ K.Aunnop Sengmanee นะพี่อนนบเองก็ได้สปอนเซอร์ปัจจุบันนะเพื่อนสมาชิกเข้ามาใน BNI แล้วทั้งสิ้นถึง 45 คนนะคะ 45 คนสุดยอดมากๆ ทุกท่านคีย์ 45 45 45 เข้ามาใน chat box เลยนะคะ 45 บวกกันได้ 9 นะคะ ใครคีย์เลข 9 คนนั้นโชคดีวันนี้นะคะ คนนั้นโชคดี <laughs> เยี่ยมเลยค่ะนะคะเอาละค่ะ เรามาพบกับพี่นพกันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะพี่นพสวัสดีค่ะพี่นพ
ครับสวัสดีครับพี่เจงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้ถึงแม้จะเป็นวันหยุดนะคะแต่ก็ยังคงจัดเวลามาสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มาให้พลังงานดีๆ กับเพื่อนๆสมาชิกนะคะในตอนนะคะ Gold Club แล้วก็ Master Connector ในวันนี้ ก่อนที่เราจะได้พูดคุยกับพี่นพในรายละเอียดอื่นๆ อยากให้พี่นพแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่ออะไรทำธุรกิจอะไรอยู่ chapter ไหนแล้วอยู่มาแล้วกี่ปีเชิญค่ะพี่นพ
ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับผม K.Aunnop Sengmanee ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทนวัตกรรมดีๆเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการประหยัดพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันนะครับ ผมนะครับเป็นสมาชิกนะครับอยู่ในกลุ่ม BNI Unity นะครับผมมีอายุสมาชิกนะครับทั้งหมด5ปีนะครับปัจจุบันก็ เป็นสมาชิกธรรมดาครับที่อยู่ในกลุ่มของ BNI Unity ครับผมขอบคุณครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ได้รู้จักกันแล้วนะคะ พี่นพเป็นใครนะคะทำธุรกิจเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประหยัดพลังงานไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันนั่นเองนะคะขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้ in trend เลยนะคะ ตอนนี้โลกกำลังสีเขียวอยู่พอดีนะคะเอาละค่ะ ขออนุญาต stop share นะคะ จะได้เห็นหน้าพี่นพกันชัดๆนะคะ โอเคมาเลยนะคะเห็นหน้าชัดแจ๋วเลย พี่นพสปอนเซอร์เพื่อนสมาชิกถึง 45 คน อันนี้เกือบจะ1 Platinum Chapter แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเข้า chapter ตัวเองหรือเข้า chapter อื่นๆนะเราได้มอบโอกาสให้กับเจ้าของธุรกิจเยอะแยะมากมายคำถามคือทำไมต้องเชิญเยอะแยะมากมาย เชิญแขกสร้างกลุ่มใครได้อะไรอยากให้พี่นพได้แชร์ตรงนี้นิดหนึ่งค่ะ เชิญค่ะ
ครับได้ครับจริงๆต้องบอกว่าแนวคิดแรกของผมเลยก็คือทีมก็คือเพื่อนที่เรารู้จักกันในกลุ่มเราอยู่ด้วยกันครับเรามีความสนิทสนมกลมเกลียวกันนะครับณจุดหนึ่งครับจำนวนสมาชิกในกลุ่มของ Unity ของเราครับตกลงไปอยู่ที่ประมาณ35คน 30-35 คนครับแนวคิดของผมในวันนั้นครับก็คือการเป็นผู้นำครับเป็นการผลักดันเพื่อนนะครับให้ช่วยกันเชิญแขกแต่ทีนี้ ผมจะผลักดันยังไงได้ถ้าผมไม่ลุกขึ้นมา ทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูก่อนนะครับณวันนั้นครับเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือผมนะครับ เชิญแขกเข้ามาเพื่อทำให้เพื่อนเห็นว่าการที่เรามีแขกขึ้นมาครับมันจะทำให้เพื่อนทั้ง35คน30คนนี้มีโอกาสที่จะได้ยอดธุรกิจเพิ่มมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของผมก็คือเริ่มมาจากความสัมพันธ์ล้วนๆเลยครับ พี่เจง
เริ่มจากการรักความรักก่อนถ้าฟังแบบนี้คือเริ่มจากความรัก
ความรัก ใช่ครับ
รักใครรักเพื่อนในกลุ่มนะคะถูกไหมเพราะว่าเราเปิดที่ Platinum แต่มีอยู่วันหนึ่ง chapter ของเราตกลงไปอยู่ที่ 30 ถึง 35 เอาแต่เอาจริงๆตั้งแต่ช่วงตอนก่อตั้งพี่นพก็ได้สปอนเซอร์หลายคนเข้ามาแล้วถูกไหมคะแต่พออยู่กันไประยะหนึ่งเอ้าเราตกลงมา
ครับ ใช่ครับ
30 ถึง 35 คนพลังงานมันตกเพราะฉะนั้นเราก็ลุกขึ้นมานะคะปลุกความเป็นผู้นำในตัวเรานะคะผลักดันเพื่อนให้ช่วยกันในการสร้างทีมทีนี้เราจะไปผลักดันคนอื่นได้ยังไงถ้าเราไม่ได้เป็นแบบ
ใช่ครับ ถ้าเราไม่ทำเองก่อนถูกต้องครับ
ที่ดี ชอบคำนี้มากเราจะไปผลักดันคนอื่นได้ยังไงถ้าเรายังไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีนะทำให้เห็นเป็นให้ดูเนาะนะคะก็ได้เริ่มสปอนเซอร์เพื่อนสมาชิกเข้ามาแล้วตอนนั้นหลังจากที่สปอนเซอร์เข้ามาสปอนเซอร์แล้วจากการที่เราลุกขึ้นมาเป็นผู้นำขับเคลื่อนกลุ่มตอนนั้นเราได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง จาก30 35 คน
ก็บอกแบบนี้ครับหลังจากที่ผมทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูนะครับกลุ่มของเรานะครับเติบโตนะครับเติบโตขึ้นมาที่เรียกว่าเป็น double จาก35เป็นประมาณ60เกือบถึง 70นะตอนที่ผมลงจากประธานนะครับยอดธุรกิจนะครับเติบโตขึ้นถึง3เท่านะครับแน่นอนครับเพื่อนที่อยู่กับผมณวันนั้นนะครับวันนี้นะครับธุรกิจของเขาครับเติบโตขึ้นมา
ว้าว
อย่างก้าวกระโดดครับหลายท่านเลยครับผมครับพี่เจง
เยี่ยมมากๆเลยค่ะชอบมากเลยนะวันที่เราขึ้นมาเป็นประธานเรารับตำแหน่งประธานในสถานะของ chapter size ประมาณ 30-35 นะคะแต่ด้วยความมุ่งมั่นของเราความเป็นผู้นำนะคะทำให้เราทำให้เห็นเป็นให้ดูขับเคลื่อนกลุ่มไปด้วยกันแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆในกลุ่มมากมายทำให้เราสามารถลงจากตำแหน่ง
ครับ
นะคะแล้วส่งมอบ chapter ที่เข้มแข็งให้กับประธานในวาระถัดไปที่ 60-70 คนยอดธุรกิจเติบโตขึ้น 3 เท่าอันนี้อยากจะเสริมด้วยนิดนึงนะคะใน BNI พิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตาม
ครับ
chapter ของเรา double size ธุรกิจใน chapter เราจะ triple เสมอ นะคะจำนวนสมาชิกเพิ่ม2แต่จำนวนธุรกิจจะเพิ่มขึ้น3เท่าไหนใครอยากได้ยอดธุรกิจใน chapter ของตัวเองเพิ่มขึ้น3เท่ามั่งคีย์เลข3เข้ามาใน chat box เลยนะคีย์เลข3เข้ามาใน chat box เลยค่ะนะตอนนี้ไม่ว่ายอดธุรกิจของเราเท่าไหร่นะคะถ้า double size ของ chapter เราธุรกิจเราจะ triple ใน chapter นะคะแปลว่าพวกเราก็จะมี ยอดธุรกิจเพิ่มขึ้นนั่นเองยอดเยี่ยมมากๆแรงบันดาลใจแรกในการ ความเป็นผู้นำก็คือเรื่องของการเกิดจากความรักเพื่อนนะคะแล้วก็ทำให้ chapter เติบโตนะคะเอาละข้อที่2ค่ะ พี่นพ45คนนี่คือเกือบ1 chapter นะคะพี่นพเชิญใครเชิญอย่างไรหลายหลายคนบอกว่าไม่รู้จะเชิญใครแล้วอยู่มา5ปีนะหรือบางคนเพิ่งเข้ามาได้3เดือนค่ะโอ้ไม่รู้จะเชิญใครแล้วพี่นพมีแง่คิดตรงนี้ยังไงบ้างเชิญใครเชิญอย่างไรค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับพี่เจงต้องบอกว่าเทคนิคการเชิญแขกครับผมก็เรียนรู้จากแพลตฟอร์ม BNI ครับก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Flock นะครับสิ่งที่ผมเชิญนะครับ Flock F ตัวแรกก็คือ Friend Friend นะครับก็คือผมก็จะชวนเพื่อนแรกๆเลยผมจะชวนคนที่ผมรู้จักเพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับให้มารู้จักแพลตฟอร์ม BNI ผมไม่ได้คาดหวังว่าเขาเข้ามาแล้วจะเป็นสมาชิกหรือเปล่าแต่ผมกำลังจะบอกว่าเนี่ยจุดเนี้ยที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นจุดที่ดีนะเพื่อนๆลองมาดูสิเผื่อจะมีโอกาสต่อยอดโอกาสให้ซึ่งกันและกัน นั่นคือจุดแรกนะที่ผมไปเชิญนะครับก็คือ friend นะครับผมก็ทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฝึกฝนฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ จนวันวันหนึ่งครับ ผมไปเจอกับ เจ้าของบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วเขากำลังนะครับมองหา เพื่อนหรือมองหาซัพพลายเออร์ที่มาแก้ปัญหาในโรงงานเขา นะครับก็คือแอร์เขาเสีย นะครับแอร์เขาเสียนะครับเขามีปัญหาเรื่องของแอร์ครับเขาหาคนซ่อมไม่ได้นะครับเพราะว่าทำมาแล้วก็มีปัญหาอีกทำมาแล้วก็มีปัญหาอีกนะครับวันนั้นผมเข้าไปหาลูกค้าแล้วลูกค้าพูดคำนี้กับผมนะครับผมก็เลยแบ่งปัน connection ของผมนะครับให้กับ ลูกค้าของผมคนนั้นนะครับได้มีโอกาสได้ดีลงานกันได้แก้ปัญหากันจุดนั้นเป็นจุดเปลี่ยน ของ mindset ผมอีกรอบหนึ่งก็คือเอ้ยมันไม่จำเป็นที่เราจะต้อง เชิญชวนทุกคนให้มาอยู่ในแพลตฟอร์มแต่เราสามารถเอา connection ในแพลตฟอร์มของ BNI อะครับไปช่วยเหลือคนอื่นได้เพราะนั้นผมจะได้2มิติทำให้ทุกวันนี้ครับในการเชิญแขกผมในการที่ผมไปหาลูกค้าในการที่ผมไปเล่าเรื่อง ว่าใน BNI มีใครบ้างที่ผมรู้จักและสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าคุณได้เนี่ยลูกค้าอยากคุยกับผมนอกจากเรื่องงานที่ผมไปคุยแล้วผมยังมีเรื่องอื่นๆ ไปเล่าให้กับลูกค้าผมฟังซึ่งตอนนี้บอกตามตรงว่าลูกค้าติดผมมากนึกอะไรไม่ออกพี่นพ มีไหม บริษัทประมาณนี้ ครับ มาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้ผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลาเลยครับพี่เจง
เยี่ยมเลยค่ะเราถึงใช้คำว่า Master Connector เนาะนะคะอันนี้พี่นพให้แง่คิดที่ดีมากๆเลยนอกจากการเชิญ Visitor เข้ามาเยี่ยม Chapter เพื่อเป็นการสร้าง Connection เพิ่มเติมนะคะถ้าเขาเห็นโอกาสเขาก็สมัครเป็นสมาชิกนะคะอันนั้นคือเรียบง่ายตามระบบของ BNI แต่ในมุมของพี่นพอีกมุมหนึ่งซึ่งดีมากๆเลยจริงๆแล้วเพื่อนเราใน Chapter ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นเราสามารถนำผู้เชี่ยวชาญคือเพื่อนของเราออกไปหาคนข้างนอกได้ด้วยโดยการเชื่อมโยงเพื่อนเรานะคะไปแก้ปัญหาเราชอบคำนี้มากไปแก้ปัญหาให้กับ ลูกค้าหรือใครก็ตามค่ะอย่างเช่นพี่นพทำ ระบบประหยัดพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันลูกค้าหลักของเราก็น่าจะเป็นโรงงาน ก็แปลว่าเราพาเพื่อนเราไปเชื่อมโยงกับ
ครับ
connection ในระดับโรงงานนะคะก็เป็นconnection เชื่อมโยงไปมาทำให้ตอนนี้เรากลายเป็น master connector ก็คือใครอยากที่จะได้อะไรหรืออยากจะแก้ปัญหาอะไรหรือมีปัญหาอะไร ก็มาติดต่อเราก็มาหาเราเพื่อให้เรา
ครับ
ได้ช่วยกันเชื่อมโยงดีมากๆคำนั้นคือ master connector จริงๆนะคะโอเคนี่ถามเมื่อกี้ถามว่าเชิญใครก็คือเชิญฟล็อกนะเชิญ
ครับ
เพื่อนนะคะแล้วมีใครอีกไหมที่พี่นพ หยิบยื่นโอกาสหรือเชิญมา45คนนี้เยอะมากนะคะพี่นพเชิญใครอีกนอกจากเพื่อนในวงการหรือว่า
ครับ
ลูกค้าค่ะ
ครับผมก็สิ่งที่ผมเชิญเพิ่มเติมก็คือ เป็นเรื่องของเทคนิคและทีนี้ก็คือเป็นเรื่องของการเชิญ แขกที่มาจากทางออนไลน์นะครับผมจะสังเกตว่า คนที่ทำออนไลน์แล้วยิง ad นะครับคนเหล่านั้นคืออยากจะเติบโต นะครับผมก็ใช้เทคนิคนี้ครับในการ
อืม อืม
พูดคุยทักเข้าไปในแชทเพื่อเชิญชวนผมก็จะมีเทคนิคเสริมอีกอันหนึ่งก็คือดูคนคนนั้นที่
อืม
location ใกล้โรงแรมอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอันหนึ่งเพื่อหลีกเลี่ยงข้อโต้แย้งที่บอกว่าอยู่ไกล เพราะว่าเราทำการบ้านมาแล้วว่าคนคนนี้อยู่ใกล้แล้วก็
อืมอืม อืม อืม
ต้องการจะเติบโตทางธุรกิจเราก็เลยทักไปเพื่อพูดคุยกับเขาครับผมอันนี้เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งซึ่งผมก็ได้แขกมาในกลุ่ม
อืม อืม
Unity ครับจากช่องทางนี้ก็หลายท่านเช่นกันครับพี่เจง
อืม เยี่ยมเลยค่ะ คือหมายถึงว่าเขาโฆษณาธุรกิจของเขาถูกไหมคะอ๋อโอเคพวกที่ยิง
ใช่ ใช่ครับ
ad แล้ว ad นั้นมาโดนเรานะคะถ้าเขายิง
ใช่
ad แปลว่าเขาอยากจะเติบโตเขาต้องการลูกค้าเพิ่ม นี่แหละค่ะ คือคน mindset ของคนที่อยากจะเติบโตแล้วก็ทักเข้าไปนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เชิญชวนมาเยี่ยมโอ้เยี่ยมมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากฟล็อกที่เชิญกันแบบตัวเป็นๆเห็นๆแล้วก็ยังมีเทคนิคทางด้านออนไลน์อีกด้วยนะคะดีมากๆเลยคำถามถัดไปพี่นพมาถึงคำถามหลักในวันนี้ที่ใช้เราในการโปรยหัวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะคะ พี่นพบอกว่า BNI is not about leadership game but it is about ขอโทษค่ะ BNI is not about membership game but it is about leadership game BNI ไม่ใช่เป็นเกมของจำนวนสมาชิกเท่านั้น แต่เป็นเกมของผู้นำนะ อยากจะให้พี่นพให้แง่คิดตรงนี้นิดหนึ่งว่าตรงนี้หลักการแง่คิดมันเป็นยังไงค่ะ
ได้ครับพี่เจงขอบคุณครับต้องบอกอย่างนี้ครับเพื่อนๆผู้นำทราบไหมครับเพื่อนๆทราบไหมครับว่าผู้นำคืออะไร ไหนไหนใครทราบกดหนึ่งให้ผมดูหน่อยครับ
กดเข้ามารัวๆเลย
ขอบคุณครับ ผู้นำในความคิดของผม
ค่ะ
กดมารัวๆเลยครับผู้นำในความคิดของผมก็คือผู้นำที่ มีการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องผู้นำคือผู้ที่ใส่ใจผู้อื่นผู้นำคือผู้ที่ไม่ยอมแพ้ไหนใครมีคำจำกัดความเหมือนผมบ้างครับกดเลข2ให้ผมหน่อยนะครับกดเลข2ให้ผมหน่อย
กด 2มารัวๆเลยนะคะกด2มารัวๆเลยค่ะ
ครับอย่างที่บอกครับผู้นำคือเราพัฒนาตัวเองใส่ใจผู้อื่นและไม่ยอมแพ้นะครับ ผมอะครับเริ่มต้นจากการเป็นสมาชิก มาก่อนนะครับแล้วก็ก้าวขึ้นมาสู่ใน เขาเรียกว่า LT level นะครับผมก็ได้ รับเกียรติจากเพื่อนๆนะครับได้มาเป็นผู้นำกลุ่มในฐานะของประธานซึ่งการเป็นประธานครับมันทำให้ผมครับได้พัฒนาตัวเองไปอีกหนึ่งเลเวลก็คือเรื่องของผู้นำของผู้นำนะครับมันทำให้ผมพัฒนาตัวเองขึ้นมาในตรงนี้นะครับซึ่งการพัฒนาของผมตรงนี้ครับมันทำให้ผมครับสามารถที่จะเข้าใจเพื่อนๆทีมงานทีมบริหารนะครับที่จะช่วยกันนะครับผลักดันหรือใช้ communication หรือภาษาในการสื่อสารอย่างไรเพื่อทำให้ทุกคนนะครับเห็นภาพเดียวกันเห็นเป้าหมายเดียวกันนะครับแล้วก็เราก็จะร่วมกันทำงานเป็นทีมนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับผมก็ได้ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เพื่อนๆ feedback ผมว่าพี่นพทำแบบนี้ไม่ work นะพี่นพสื่อสารแบบนี้ไม่ work นะควรจะปรับแบบนี้ผมก็ปรับปรุงตลอดเวลานะครับจนมาถึงระดับหนึ่งที่เพื่อนๆยอมรับนะครับหลังจากนั้นนะครับผมมีความรู้สึกว่าความรู้ของผมครับยังไม่พอผมก็อยากจะก้าวไปอีกหนึ่งเลเวลหนึ่งก็คือนั่นคือเลเวลของ DNA Director and Ambassador นะครับซึ่งในวันนั้นนะครับผมมีความเชื่อว่าการที่ผมมาสามารถที่จะดูแลกลุ่มได้แล้วเนี่ยผมก็ยังอยากที่จะ ออกไปช่วยคนช่วยผู้ประกอบการที่อยู่ด้านนอกให้ได้รับโอกาสดีๆแล้วก็ผมก็อยากจะพัฒนา ขึ้นไปอีกหนึ่งเลเวลเช่นกันก็คือการที่เป็นบทบาทของ DNA Director and Ambassador นะครับซึ่งการ เป็นบทบาทของ DNA ครับมันทำให้ผมขยายขอบเขตของการเป็นผู้นำเพราะว่าผมจะต้องพูดคุยกับผู้ประกอบการใหม่ๆนะครับที่ยังไม่เคยรู้จักแพลตฟอร์ม BNI มาก่อนเลยนะครับไปเรียนรู้กับเขาไปสื่อสารไปพูดคุยทำให้ผมได้ฝึกเรื่องของการพัฒนาตัวเองฝึกในเรื่องของการสื่อสารฝึกในเรื่องของ วิธีการ เดาใจผู้อื่น นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันทำให้ผมครับเติบโตนะครับเติบโตนอกจากการพัฒนาตัวเองแล้วธุรกิจผมก็เติบโตตามขึ้นไปด้วยครับพี่เจงจากการที่เราพัฒนาตัวเองแล้วก็ใส่ใจผู้อื่นแล้วก็ไม่ยอมแพ้ครับผม
ชอบมากเลยค่ะพี่นพขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ definition หรือคำจำกัดความของคำว่าผู้นำเพราะเชื่อแน่ว่าหลายท่านทุกคนเราเป็นเจ้าของธุรกิจเราก็คือผู้นำแหละนะคะแต่ชอบ definition ที่พี่นพให้ผู้นำคืออะไร ผู้นำคือคนที่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องผู้นำคือคนที่ใส่ใจแคร์คนอื่นนะผู้นำ คือคนที่เมื่อล้มแล้วลุกขึ้นมาได้ตลอดเวลานะคะไม่ยอมแพ้เนาะนะคะดีมากๆนะแล้วก็ BNI มีพื้นที่ในการฝึกฝนในหลากหลายมิติมากๆทีนี้ถ้าเกิดเรามองในแง่ของผู้นำนะคะเราเป็นสมาชิกนะคะก็เป็นผู้นำในตัวเองถูกไหมคะขึ้นมาเป็น LT Team เราก็ได้ฝึกฝนการเป็นผู้นำของผู้นำนะคะขึ้นมาเป็น DNA เราก็ได้ฝึกฝนในเรื่องของการเป็นจุดยืนเพื่อความสำเร็จของผู้อื่นนะคะ โอเคซึ่ง พี่นพก็บอกว่าได้ฝึกฝนเยอะมากนะในช่วงของการเป็นประธานนะคะเอามุมมองตรงนี้ก่อนตอนที่เป็นสมาชิกพี่นพคิดว่าความเป็นผู้นำในตัวเองในบริบทของ BNI อ่ะมันคืออะไรและมันเป็นยังไงค่ะ
โอเค อันนี้พูดถึง accountability เนาะของการเป็นสมาชิกแน่นอนครับ เราต้องทำ
อืม
five key เราต้องทำตัวเอง เราต้องใช้ระบบ เราต้องทำ five key นะครับ อย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือเราต้องเป็นสมาชิกคุณภาพ และสมาชิกคุณภาพใน BNI ก็คือสมาชิกสีเขียวครับ
นะมันคือความเป็นผู้นำในตัวเองของสมาชิกเริ่มจากเลเวลสมาชิกเป็นสีเขียวนั่นคือผู้นำในตัวเราแล้วเลเวลถัดไปนะซึ่งพี่นพได้มีโอกาสได้แบ่งปันเมื่อสักครู่ก็คือขึ้นมาเป็นกลุ่มได้มาเป็นประธานนะคะเป็น CEO ของ CEO อีกทีหนึ่งนะคะช่วงนั้นพี่นพได้เรียนรู้อะไรบ้างตอนช่วงที่เป็นประธานเป็นผู้นำอีกเลเวลหนึ่งขึ้นมาละได้เรียนรู้อะไรบ้าง
สิ่งที่ผมได้เรียนรู้วันนั้นก็คือการที่เราจะสื่อสารผู้นำของผู้นำซึ่งบอกว่าคนที่มาอยู่ในกลุ่ม BNI ทุกคนก็คือผู้นำขององค์กรของแต่ละคนถูกไหมครับ การที่เราจะไปพูดคุยกับเขาการที่เราจะไปโน้มน้าวหรือให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเป้าหมายของกลุ่มเนี่ยครับ ตรงเนี้ย มันทำให้ผมต้องฝึกว่าผมมันจะต้องใช้ ภาษา อย่างไรในการเข้าไปพูดคุย บางคน ชอบให้พูดอ้อมๆก่อน แล้วก็เข้าไปถึงสิ่งที่อยากพูด บางคนไม่อยากเสียเวลาพูดตรงๆเลยอยากรู้เลยจะให้ทำอะไรก็บอกมา
อืม
บางคนจะต้องมี Data ไปให้เขา มี Data มีข้อมูลไปให้เขาดูก่อนนะเขาถึงจะโอเคร่วมทำกับเราอะไรประมาณนี้มันทำให้ผมฝึกแล้วก็มองคนว่าบุคลิกแบบนี้สไตล์แบบนี้เราจะเข้าไปพูดคุยสื่อสารหรือโน้มน้าวอย่างไรครับตรงนี้ที่ผม
อืม อืม อืม
ได้
เยี่ยมเลยค่ะผู้นำคือการสื่อสารได้อีกหนึ่งบริบทจากพี่นพวันนี้นะผู้นำคือการสื่อสารเพราะเราจะสื่อสารแบบเดียวกับคนทุกคนคงไม่ได้แต่จากการที่ได้เป็นประธานของกลุ่มเราก็ได้เรียนรู้ว่าผู้นำคือการสื่อสารแต่ละคนชอบวิธีการการสื่อสารไม่เหมือนกันซึ่งเราก็นำกลับไปใช้กับในบริษัทของเราได้แน่นอนถูกไหมคะเพราะว่าทีมของเราทุกคนแต่ละคนก็ย่อมจะไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เราเข้ามาในบริบทของการเป็น DNA พี่นพได้เรียนรู้บริบทของการเป็นผู้นำในการที่เข้ามาเป็น DNA ได้ยังไงบ้างคะ
พี่เจงครับเมื่อกี้มันสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันกระตุกอะครับขออีกรอบนึงครับพี่เจง
แป๊บหนึ่งนะ
อ่าครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เมื่อกี้คำถามคืออะไรนะครับพี่เจงมันหลุดตอนเมื่อกี้
อ๋อคำถามก็คือว่าพี่นพตอนนี้ในบริบทของความเป็นผู้นำนะคะในแง่ของการเป็น DNA ได้เรียนรู้อะไร เพราะเรามีผู้นำในหลายเลเวลแล้วและบริบทของความเป็นผู้นำในการเป็น DNA พี่นพได้เรียนรู้อะไรบ้างค่ะ
การเป็น DNA มันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ตัวเองอะครับเรามีความสามารถก็จริงแต่ถ้าเราไม่ได้ ถูกนำไปใช้ในที่ที่มันถูกที่อะครับสิ่งที่เราเก่งสิ่งที่เราเป็นนะครับมันก็จะอยู่กับตัวเรา
อืม
เพราะฉะนั้นการที่มาเป็น DNA ครับมันทำให้ผมดึงศักยภาพตัวเองนะครับเพื่อ ไปช่วยคน ไปช่วยผู้ประกอบการซึ่งปัจจุบันเนี้ยครับผมอะครับมีส่วนร่วมในการที่จะสร้างกลุ่มนะครับอยู่หลายกลุ่มเลยเช่นกลุ่ม Legend นะครับ Innovation Ivory Era ราชพฤกษ์และล่าสุดก็คือ Wellness ทุกครั้งที่ผมมีส่วนร่วมในการสร้างกลุ่มนะครับมันทำให้ผมนะครับได้เรียนรู้ธุรกิจของผู้ประกอบการต่างๆและได้ฝึกฝน การเป็นผู้ให้นะครับการเป็นผู้ให้นะครับซึ่งจะบอกว่าในแพลตฟอร์มอื่นนะครับมันจะไม่มีพื้นที่แบบนี้เลยที่ให้ผมนะครับได้ฝึกในการให้โอกาส ผู้นำ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในแพลตฟอร์มของ BNI ครับ
อืมเยี่ยมเลยค่ะ
และก็เติบโตในยอดธุรกิจ นะครับ
เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณมากเลยเพราะว่าคือเป็นสมาชิกหลายคนก็บ่นว่าบริหารจัดการเวลาไม่ได้แล้วแต่เข้าใจว่าอาจจะยังใช้บริบทไม่ถูกส่วนพี่นพเองนะคะเป็นสมาชิกเป็นแล้วก็เคยเป็นประธานผ่านพ้นนะคะแล้วก็จัดสรรเวลานะพาตัวเองนะคะ ไปสร้างทีมมอบโอกาสให้กับคนอื่นๆแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมในการสร้าง chapter หลากหลายเยอะแยะมากมายซึ่งจากการที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี้ยก็คือ continue ในการเป็นผู้ให้ฝึกฝนนะชอบคำว่าฝึกฝนทุกอย่างจะได้มาไม่มีอะไรได้มาง่ายแต่ต้องเกิดจากการฝึกฝนและเราก็ได้ใช้เวลาในการฝึกฝนในหลากหลายมิตินะคะหลากหลาย chapter ที่เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมจนทำให้วันนี้นะคะเราก็ เติบโตนะคะแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดค่ะพี่นพอยากจะฝากอะไรสั้นๆสักครึ่งนาทีนะคะก่อนที่เราจะจบ session ในวันนี้ค่ะ
ครับผมต้องบอกว่าสิ่งที่ผมอยากจะฝากกับทุกคนนะครับณวันนี้นะครับเราเข้ามาใช้แพลตฟอร์ม BNI แล้วผมอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับใช้แพลตฟอร์มของ BNI อย่าง เต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถนะครับทุกๆการเรียนรู้ของแพลตฟอร์ม BNI ครับผมเชิญชวนให้ทุกคนนะครับเข้าไปรับ เรียกอบรมนะครับไปรับความรู้ไปรับคมถึงแม้จะเคยเรียนไปแล้วก็กลับไปเรียนซ้ำ ได้อีกนะครับการที่เราได้เข้าไปเรียนรู้ครับมันทำให้เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือของแพลตฟอร์ม BNI อะครับได้อย่างมั่นใจและก็คมขึ้นนะครับหลังจากนั้นแล้วพอเรา เชี่ยวชาญหรือมีความมั่นใจในเครื่องมือแล้วครับสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนก็คือการพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีก1เลเวลถ้าใครก็ตามที่ยังเป็น Member Level อยู่นะครับ Member ต่อไปที่ผมแนะนำก็คือ LT Level นะครับ ลองดูครับการที่เราได้มีโอกาสได้ฝึกฝนผู้นำของผู้นำครับในเบื้องต้นในกลุ่มของเราในเพื่อนของเราตรงนี้จะทำให้ธุรกิจของคุณแล้วก็การพัฒนาตัวเองของคุณนะครับดีขึ้นแน่นอนนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับผมอยากให้มองหา อีกหนึ่งเลเวลก็คือในบทบาทของ Director and Ambassador ก็คือ DNA ครับ ซึ่งบทบาทเนี้ยมันทำให้เราฝึกฝนตัวเองนะครับ พัฒนาตัวเองให้รู้จักผู้คนมากขึ้นนะครับ ผมแน่นอนครับเมื่อ ศักยภาพของเราเพิ่มขึ้นนะครับ ยอดธุรกิจจะเพิ่มขึ้นตามแน่นอนนะครับ โอกาสใหม่ๆ สิ่งดีๆ จะวิ่งเข้ามาหาเราแน่นอนครับ พี่เจงขอเชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับพี่เจง
เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ เชื่อแน่ว่าทุกท่านน่าจะได้แรงบันดาลใจดีๆ ในวันนี้จากพี่นพนะคะ K.Aunnop Sengmanee ค่ะ ใครชอบเรื่องราวที่พี่นพได้แบ่งปันไว้คีย์เลข9เข้ามาใน chat box เลยนะคะคีย์เลข9รัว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 เข้ามาใน chat box เลยค่ะ รับพลังงานดีๆกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่นพมากๆนะคะ ที่จัดสรรเวลามาแบ่งปันแล้วก็ inspire เพื่อนเรานะคะ ชุมชน BNI ในเช้าวันนี้นะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่นพขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจง สวัสดีครับ
ค่ะ